นายแพทย์ภาณุมาศ ญาณเวทย์สกุล อธิบดีกรมควบคุมโรคเปิดเผยถึงสถานการณ์โรคไข้หวัดใหญ่ว่ายังพบผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นโดยตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมถึง 24 กุมภาพันธ์ 2568 มีจำนวนผู้ป่วยสะสม 131,826 ราย เสียชีวิตสะสม 12 ราย พบมากสุดคือกลุ่มเด็กอายุ 5-9 ปี รองลงมา 0-4 ปี และ 10-14 ปี ภาคเหนือมีอัตราป่วยต่อประชากรแสนคนสูงสุด รองลงมาคือภาคกลาง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และภาคใต้ ส่วน 10 จังหวัดแรกได้แก่พะเยา ลำพูน เชียงราย ภูเก็ต เชียงใหม่ ลำปาง น่าน กรุงเทพมหานคร อุบลราชธานี และนนทบุรี โดยแนวโน้มผู้ป่วยรายสัปดาห์ในปีนี้สูงกว่าปีที่ผ่านมาในช่วงเวลาเดียวกันประมาณ 1.6 เท่า และสูงกว่าค่ามัธยฐานย้อนหลัง 5 ปี โดยในปี 2567 พบผู้ติดเชื้อทั้งปีรวม 668,027 ราย เสียชีวิต 51 ราย สายพันธุ์ที่ตรวจพบมากที่สุดคือสายพันธุ์ AH1N1 พร้อมแนะนำประชาชนควรฉีดวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่ ลดความรุนแรงของโรคและการเสียชีวิต พร้อมย้ำให้ดูแลสุขภาพและป้องกันตัวเองจากโรคไข้หวัดใหญ่